สวัสดีค่ะพี่ๆ เตรียมพบกันอีกครั้งนะคะกับวาไรตี้การประมูลสุดมันที่ Barbarian Man ได้รวมตัวเด็ดแห่งขุมพลังเฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านมาเสิร์ฟถึงหน้าจอ รอให้จิ้มกันเช่นเคยค่ะ อย่างชิ้นนี้เป็นตู้เข้ามุมในสไตล์ชิปเพนเดลเฟอร์นิเจอร์ที่จะเติมเต็มทุกองค์ประกอบของการตกแต่งบ้านให้สวยสมบูรณ์ด้วยกลิ่นอายแห่งแดนผู้ดีอังกฤษขนานแท้ ต่อกันด้วยโซฟาหนังแท้สไตล์โรโคโคการันตีความสวยยืนหนึ่งไม่เป็นรอง บอดี้ไม้วอลนัทเทพแห่งไม้ที่จะช่วยขับเน้นลวดลายแกะสลักให้สวยงามคมชัดระดับ 4K หรือจะเป็นเก้าอี้โซฟาผ้ากำมะหยี่พิมพ์ลายสไตล์หลุยที่ 15 ตัวนี้ก็สวยงามหยดย้อยไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับพี่ๆสายนาฬิกา lover คืนนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเรานำเอานาฬิกาคุณปู่งาน inlay สุดจึ้งจากสวิตดินแดนแห่งมาตรฐานนาฬิการะดับโลกมาเปิดประมูลกันค่ะ มาที่ไฮไลท์ที่ทุกท่านรอคอย กับแกรนด์เปียโนสัญชาติอังกฤษ อายุร่วม100ปีจากแบรนด์ผู้ผลิตเก่าแก่ มูลค่ากว่า 200,000 บาท แกรนด์เปียโนหลังแรกที่ Barbarian Man นำมาเปิดประมูลในราคาเริ่มต้นที่0 บาท พร้อมกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษต้อนรับวันวาเลนไทน์ค่ะ แล้วพบกันคืนนี้ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและตั้งค่าแจ้งเตือนรายการโปรด เพื่อจะได้ไม่พลาดโมเมนต์สำคัญนี้ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ